สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผมเซนโซเซ วันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม เรามาอยู่ในชีวิตจริง วันนี้ก็มีของจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากนอกจากนอกจากยังไม่บอกแล้วกัน ก่อนหน้านี้เรามีคีย์บอร์ดไปแล้ว มีเมาส์ไปแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกอะหูฟังไปแล้วนะ รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้ว รอบนี้เรามีอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆที่อยากจะมาแนะนำมารีวิวให้ดูกันอีกนะฮะ เราจะมารีวิวเป็น ฮึจูแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับ แผ่นรองเมาส์อันคนอันนี้เป็นของ Fantech นะฮะเขาส่งมาให้เรารีวิวทั้งหมด สาม ชิ้นเลยด้วยกันเป็น สาม ขนาดนะก็ส่งมาให้ทั้ง สาม บ้อง มีบ้องเล็ก บ้องกลาง แล้วก็บ้องใหญ่สุดนะ เดี๋ยวเรามาไล่แกะดูกันเลยดีกว่าว่าขนาดแต่ละบ้องเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ แล้วก็มันพื้นสัมผัสเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นคนละตัวกันนะ ก็เดี๋ยวมาไล่ดูพร้อมกัน เริ่มตั้งแต่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตัวแรกเขามีชื่อว่า เอ็ม พี สองเก้าสอง อ่าวางสองตัวนู้นไปก่อน นี่บ้องอันแรกเลย เอ็ม พี สองเก้าสอง ครับเขาบอกว่าเป็นแผ่นรองเมาส์ที่มีขนาด สองร้อยเก้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรอ่าเดี๋ยวมาลองแกะดูว่าขนาดมันเป็นยังไงนะของจริง นี่ แกะเข้ามาครับ เอ้ยแกะออกมาฮะ มันเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นแผ่นรองเมาส์ เป็นแผ่นรองเมาส์แบบเล็กหน้าตาก็สวยงามมากเลย นี่ดูรายละเอียดการดีไซน์ออกแบบของเขาสวยงามมะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี นะ เป็นสีที่แบบว่ามีไล่สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน สีสีแดง สีชมพู สีม่วงอะไรก็เหมือนไฟ อาร์ จี บี เลย แต่ว่าไม่ใช่ไฟนะ ไม่ไม่ได้มีไฟมาด้วย ก็เดี๋ยวมาลองแกะถุงพลาสติกกันดูฮะ แล้วมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง วิชูแกะมาแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน นี่เลยฮะ หลังจากที่เราแกะแผ่นรองเมาส์ออกมาแล้วฮะ แล้วก็มาลองวางเมาส์จริงๆ ก็ให้ดูขนาดกัน จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ติดไฟ อาร์ จี บี ให้ชมกันไปแล้วนะฮะ เมาส์ ดูซิว่าสีมันเข้ากับเจ้าแผ่นรองเมาส์ขนาดไหนนะ ดูดีไซน์การออกแบบสีของแผ่นรองเมาส์นะฮะ ที่เขาออกแบบมาเป็นสีที่เหมือนไฟ อาร์ จี บี พอมันมาใส่รวมเข้ากับไฟ อาร์ จี บี ที่มีอยู่แล้วในตัวของเมาส์นี่ออกมาเป็นสีสันสวยงามมาก รายละเอียดเนื้อผ้าของเขาค่อนข้างจะเนียบเลย อ่า นี่ดูการตัดเย็บมีด้าย ด้ายก็ซอยยิกๆเลยนะ เก็บงานดีมาก เวลาการเลื่อนเมาส์ก็ถือว่าโอเค อันนี้เป็นเนื้อผ้าแบบ speed มั้ง น่าจะเป็น speed นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปลองดูขนาดต่อไปกันดีกว่า เอาละครับ แผ่นรองเมาส์ตัวแรกผ่านไปแล้ว ตัวที่สองนะฮะ เป็นแผ่นรองเมาส์ที่มีชื่อว่า เอ็ม พี เก้าศูนย์สอง นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นขนาดที่ยาวขึ้นนะ เพราะว่าขนาดของมันอยู่ที่ เก้าร้อยคูณสามร้อยมิลลิเมตร นี่ ด้านข้างกล่องจะมีเนื้อผ้าให้สัมผัสจริงด้วย ให้ลองสัมผัสจริงว่ามันรู้สึกยังไงนะ ก็สามารถถูได้ ขูดหาเลข ทุยไม่ใช่ละ เอ้า มาเดี๋ยวลองมาแกะดูกันเลยดีกว่า นี่ อ่า ตัวนี้นะฮะ ตัวที่สอง ตัวที่สอง ขนาดความยาวของมันจะอยู่ที่ เมื่อกี้พูดไปแล้ว ปึ๊บ กลับด้านป่ะ นั่นไง กลับด้านจริงด้วย ตัวที่สอง เท่ไม่แพ้กัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบสำหรับยาวนะ ก็คือวางทั้งคีย์บอร์ด แล้วก็วางเมาส์ด้วย เป็นไง มันเป็นแบบว่าเป็นลายเส้นแบบ อาร์ จี บี เหมือน อาร์ จี บี อ่ะ เป็นสีต่างๆเลยพวกนี้ แล้วก็มีลูกเล่น ตรงนี้มี แฮชแท็ก Gear up and win สับเกียร์ขึ้นเพื่อชัยชนะประมาณนั้น ตรงฝั่งซ้ายล่าง อ่า ตรงฝั่งมุมนี้ก็จะมีโลโก้ของ Fantech นะ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม โลโก้ Fantech ดูความคมชัดความเนียนของเขา นี่ งานการตัดเย็บวัสดุของเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะ ทำออกมาได้ดี ไม่แพ้ตัวแรกก็เหมือนกันเลยนะ เรียกง่ายๆก็คือเขาทำออกมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะ สองตัว อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองวางดู และนี่ก็คือแผ่นรองเมาส์ตัวที่สองครับ นี่ วางให้ดู อันนี้วางคีย์บอร์ดตัวใหญ่หน่อยก็วางได้นะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยเห็นไหม เหลือพื้นที่เยอะมาก เมาส์นี่ก็สะบัดได้แบบเต็มที่เลย อ่า อยากจะไปตรงไหนก็ไปได้ เหลือพื้นที่ว่างอีกเยอะเลยนะ ให้สะบัดเมาส์เล่น อันนี้ก็ให้ดูความสวยงามของไฟคีย์บอร์ดแบบ อาร์ จี บี นะ ดูซิว่ามันตัดกับลายของแผ่นรองเมาส์เขาออกมา มันจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ สีก็โอเคเลยนะ คือจะเน้นสีเด่นอยู่ที่คีย์บอร์ดมากกว่า ตรงนี้มันก็จะสี drop ลงไปหน่อย เพราะมันไม่ใช่ไฟ มันก็ทำให้ดูโต๊ะไม่ไม่รกเกินไปเนาะ ถ้าเป็นไฟ อาร์ จี บี มันอาจจะแสบตาก็ได้นะ เท่าที่เห็นตามนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่า และแผ่นรองเมาส์ตัวสุดท้ายนี่ก็คือ เอ็ม พี สี่ห้าสอง นะครับ แผ่นรองเมาส์ของ Fantech เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาลองแกะให้ดูกันเลยแล้วกัน อ้อ ลืมบอกก่อน ขนาดของเขาตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คูณ สี่ร้อย มิลลิเมตร ก็จะเป็นขนาดของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เออ มา เดี๋ยวมาลองแกะกัน ตัวนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่า ขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ เรียกได้ว่าไม่ใหญ่ที่สุดหรอก แต่ว่าส่วนสูงก็จะมากกว่าไอตัวแบบแบบยาวเมื่อกี้ แต่ว่าความกว้างเขาจะน้อยกว่า เพราะว่าเขาเป็นขนาดของสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือวางเมาส์ได้แบบเต็มที่ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบให้ดูกับตัวแรกดีกว่า ตัวแรกก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน คือตัวนี้ นี่ เดี๋ยวมาลองเทียบดู ขนาดจะประมาณไหน นี่ฮะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณนี้ เป็นไง ต่างกันเยอะไหม รู้สึกว่าน่าจะใหญ่กว่าเท่าหนึ่งเลยมั้ง ใช่ไหม ใหญ่กว่าเท่านึงเนาะ เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน ก็เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าวาง วางเมาส์แล้วก็กวาดได้แบบเต็มที่เลย อยากจะไปตรงไหนฟึดฟัดฟึดฟัดแบบหืมเหวี่ยงมันให้เต็มที่เลยเหวี่ยงแบบสเปรย์คูณหกคูณแปดอะไรอย่างนี้ไปเลยนะ จัดหนักไปเลยจัดเต็ม อ่า นี่ก็คือทั้งสามขนาดของเรานะฮะ เดี๋ยวมาถือให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ และนี่ก็คือแผ่นรองเมาส์ทั้งสามขนาดที่เราเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่ถ้าชอบแบบไหนก็ไปหาซื้อกันได้ แต่ว่าเราเอามาแจกด้วยตัวหนึ่งวันนี้ ไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียวนะ วันนี้เอามาแจกด้วย เราจะแจกตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นขนาดที่เรารีวิวเป็นแผ่นสุดท้ายนะ โดยกติกาในการแจกง่ายๆครับ ให้ผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์ใต้คลิปเราว่าเฮ้ยไม่ได้ดิ คอมเมนต์ใต้คลิปไม่ได้ เดี๋ยวจะติดต่อหาเจ้าตัวยาก ให้ไปคอมเมนต์ในแฟนเพจเราดีกว่า เราจะแปะรูปของไอ้เจ้าแผ่นรองเมาส์ทั้งสามตัวนี้ไว้ และให้ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นว่าอยากได้แผ่นรองเมาส์เอาไปทำอะไร ขอแบบฮาๆนะ ไม่ต้องเอาไปทำจริงก็ได้ แต่ขอฮาๆอันไหนโดนใจมากที่สุด เดี๋ยวแจกแผ่นรองเมาส์อันนี้ไปเลยนะ ให้เวลาสักหนึ่งอาทิตย์ละกัน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวรู้ผลกันว่าใครจะได้แผ่นรองเมาส์แผ่นนี้ไปนะฮะ ก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ไปกดติดตามแฟนเพจ Zenzozay Channel แล้วก็ไปบอกไว้ในนั้นก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาแจกกันเลยแผ่นแผ่นนี้ สวยไหมสวยไหม แล้วตอนนี้ฮะ แอร์ที่ห้องหนาวมาก ผมนี่ ขอเอามาคุมก่อนละกัน ก่อนที่จะแจกกันเนาะ อือหนาว ถือว่าแผ่นรองเมาส์เนี่ย มันก็เป็นอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆบนโต๊ะคอมนะฮะ ถ้าเกิดใครที่แต่งคอมจนสุดแล้วไม่รู้อยากจะแต่งอะไรนะฮะ เพิ่มอะไรเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆเพิ่มไปอีกในคอมก็เพิ่มได้ก็เลือกเอาแผ่นรองเมาส์ไปแล้วกันเนาะ แล้ววันนี้ฮะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบการรีวิวของเรานะฮะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ต้องลาทุกคนกันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ